สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำในการเข้าระบบสมาชิกผ่านมือถือนะครับ กับบริษัท Smart Station นะครับ และก็วิธีการนำมาไว้หน้าจอนะครับ หน้าจอหลักก็อย่างนี้นะฮะนำไว้หน้าจอนะครับ เพราะถ้าท่านเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่มีในหน้าจออย่างนี้นะฮะโทรศัพท์เราก็สามารถที่จะนำมาไว้ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก็ให้ท่านพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Smart Station นะครับ ตามตัวอย่างนี้นะ ก็จะมี Smart Station ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาที่ Smart Station ก็จะมาหน้านี้นะครับ มาหน้านี้นะครับ ในส่วนการเข้าระบบนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1เขาเรียกว่ารหัสสมาชิกนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือรหัสผ่าน รหัสผ่านอันนี้บริษัทจะตั้งมาให้แล้วนะครับ แล้วก็คนที่สมัครท่านก็จะแจ้งไปว่าคือรหัสอะไรนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือรหัสแคปชั่นก็คือรหัสตัวนี้ แต่ให้ไปพิมพ์ตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์ลงตรงนี้ในช่องนี้นะฮะ ส่วนรหัสแคปชั่นก็พิมพ์ลงในช่องนี้ ตามตัวเลขที่เห็นนะครับ คือรหัสแคปชั่นให้พิมพ์ตามตัวเลขนี้ ตามตัวเลขนี้นะครับ แต่ว่าตัวเลขนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เปลี่ยนก็เราเห็นตัวเลขไหน แล้วก็พิมพ์ลงในช่องนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะโอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าระบบกันนะครับ วิธีการเราก็คลิกเข้าระบบนะฮะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็ใส่รหัสสมาชิกเราเรียบร้อยก็ใส่รหัสแคปชั่นครับ ตามแคปชั่นนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ปุ๊บนะถ้าครบเรียบร้อยแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ sign in นะฮะตรงนี้นะครับ sign in นะครับ คลิกเลยนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าระบบตรงนี้นะครับ ทีนี้วิธีการเราจะนำเวลาครั้งต่อไปเราจะเข้าระบบเราก็ไม่ยุ่งยากนะครับ วิธีการให้ท่านมาคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะนำมาไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ หน้าจอนะตรงนี้นะครับตรงไข่ปลา3จุดนี้นะครับ ก็ให้ท่านคลิกตรงนี้เลยนะฮะไข่ปลาปั๊บนะฮะพอคลิกแล้วให้ท่านมาคลิกตรงนี้นะครับ เพิ่มไว้หน้าจอหลักนะครับ ไม่คลิกตรงนี้เลยนะฮะ ก็คลิกเพิ่มหน้าจอหลักนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ชื่อก็ได้นะครับ หรือไม่ใส่ชื่อก็ได้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็คลิกตรงคำว่าเพิ่มตรงนี้นะฮะคลิกตรงคำว่าเพิ่มตรงนี้นะครับ พอคลิกคำว่าเพิ่มนะครับ ระบบก็จะพาเรามาอยู่หน้าจอตรงนี้ นะครับ ครั้งต่อไปเราก็คลิกตรงนี้เข้าไปในระบบได้เลยครับ เราไม่ต้องไปเข้าผ่าน Google ละนะครับสำหรับคลิปนี้แนะนำเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ